สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่น้อง FC ทั้งทางช่อง YouTube และทาง Facebook นะครับท่านผู้ชมมีพี่น้องหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าขี้วัวถ้าเราจะใช้ เอาไปใส่ผักใส่พืชผักปลูกผักในบ้านในสวนเนี่ยเราไม่หมักได้ไหม นะพวกมูลสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่หมักก็ได้นะครับท่านผู้ชมไม่หมักก็ได้แต่ว่าจะให้ดูตัวอย่างอันเนี้ย นี่ตัวอย่างขี้วัวแห้งเนาะ ตัวอย่างขี้วัวแห้งถ้าเราไม่หมักมันก็จะแห้งแบบนี้เป็นก้อนลักษณะแบบนี้ ถ้าเราเอาไปใส่ผักใส่ต้นไม้ใส่ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกว่าต้นไม้จะได้กินมันก็ต้องผ่านกระบวนการ ก็หมายความว่าเราต้องรอให้เรารดน้ำพืชผักก่อน และขี้วัวนี่มันถึงจะย่อยสลาย นะย่อยสลายแล้วพืชผักถึงจะได้กิน ดูดเอาไปเป็นอาหารแต่ถ้าเราไม่ ผ่านกระบวนการหมักมันจะเป็นก้อนอย่างนี้แหละ กว่าพืชผักจะได้กินมันก็ใช้เวลานาน กว่ามันจะย่อยสลาย แต่ว่าถ้าเรามีเวลานิดนึง จะใส่กระมังอย่างผมเนี่ย เอาน้ำรดให้มันชุ่มให้มันเปียกแล้วก็คลุกเคล้ามันเข้ากัน เสร็จแล้วก็เอาหมักทิ้งไว้เอาหากระสอบอะไรมาปิดไว้ ก็หมักไว้สัก7 วัน 15 วัน 20 วันก็แล้วแต่ที่เรา อยากจะหมักอย่างน้อยเนี่ยต้อง7 วันขึ้นไป อันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตัวอย่าง นะตัวอย่างมันจะแตกต่างกัน เนี่ยตัวอย่างแตกต่างกันทั้งมือซ้ายมือขวานี่มือซ้ายผมนี่มือขวา อันนี้ผมได้หมักแล้ว อันนี้ใช้เวลาอยู่1 เดือน อันนี้ยังไม่ได้หมักจะเป็นอย่างนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับอันไหนน่าใช้กว่ากัน นะครับนี่คือการหมักขี้วัวหรือหมักมูลสัตว์ ถ้าเราหมักมันจะย่อยสลายมาอย่างนี้มันไม่เป็นก้อน เห็นไหมครับ พร้อมเอาไปใช้เลย พร้อมเอาไปใส่ผักใส่แปลงผักรองก้นหลุม เอาไปต่อยอดผสมดินปลูกทำปุ๋ย นะใครจะทำปุ๋ยขายใครจะทำดินขายอะไรต่อยอดไปได้อีก มันน่าใช้อย่างนี้ท่านผู้ชม มันพร้อมใช้ แล้วก็เวลาเราไปใช้เนี่ยมันก็จะร่วนเห็นไหม มันก็จะไม่เปลือง เราไปโรยตรงไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น แบบนี้เห็นไหมครับแบบนี้ เวลาเราไปรดน้ำพืชผักรากของพืชก็สามารถที่จะดูดอาหารดูดสารอาหาร จากมูลสัตว์เหล่านี้ ไปหล่อเลี้ยงลำต้นของมัน นะมันจะง่ายกว่าที่เราไม่ได้หมัก อันนี้ก็คือคำถามที่หลายคนถามมาอยู่เป็นประจำผมก็อยากจะให้มาเห็นตัวอย่างนะครับว่าทำไมผมต้องหมักพี่น้องว่าเราไม่หมักได้ไหม เราไปใส่นู่นใส่นี่ไม่หมักได้ไหมได้ครับก็ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่หมักก็ได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ต้องใช้เวลา อ๋อหนึ่งรอฝนตก มูลสัตว์หรือปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายของเราถึงจะย่อยสลาย ต้นพืชถึงจะได้กิน สอง เราต้องขยันรดน้ำ มีน้ำเยอะไหม ถ้าขยันรดน้ำก็โอเคนะ ถ้าเราน้ำก็ไม่ดี ต้องรอฟ้ารอฝนก็นู่นนะ ใส่ไว้ตอนนี้หน้าแล้งเนี่ยเดือนมีนา ไปกว่าจะได้กินก็นู่นนะ พฤษภานะ พฤษภา มิถุนากรกฎา กว่าฝนตกลงมา ขี้วงขี้วัวแล้วมันจะย่อยสลาย ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันนะ บางทีก็ใช้เวลาเป็น 2 เดือน อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามาทำการหมักเนี่ยท่านผู้ชม การย่อยสลายเนี่ยมันจะดีที่สุดก็ระยะเวลา 2 เดือนขึ้นไปนะ การหมักก็ชื่อเราเรียกว่าการหมัก นั้นการหมักสิ่งที่เราเอาไปหมักจะให้ย่อยสลายได้ดีที่สุดก็คือ ปัจจัยเข้ามาคือน้ำ น้ำให้มันเกิดความชุ่มชื้น อากาศ อากาศไหลเวียนไหลผ่าน อันที่สาม เมื่อมีน้ำมีอากาศแล้วก็จะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้วัวในดินในอะไรพวกเนี้ยนะ มันก็จะเจริญเติบโตแล้วมันจะช่วยย่อยสลาย ช่วยย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ใบไม้อะไรต่างๆ อันเนี้ยปัจจัยมีแค่นี้ท่านผู้ชม สำคัญจะหมักอะไรก็ขอให้วัตถุที่เราไปหมักมันเกิดความชื้น มีความชื้นอย่างทั่วถึง แล้วก็ทุก 3 วัน 5 วันก็เปิดดูตรวจดูอีกนิดนึง ถ้ามันแห้งเราก็เอาน้ำใส่บัวใส่ขัน ไปรดไปพรมให้มันให้มีความชื้น แล้วก็ถ้าอยากให้มันย่อยสลายได้ไวขึ้น ถ้าใส่ในกระสอบก็พลิกซ้ายพลิกขวาพลิก ถ้าเราใส่ในกระบะก็ใช้จอบหรือพลั่วนะ พลิกกลับไปกลับมา อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง วัตถุดิบที่เราไปหมัก มันจะได้ย่อยสลายได้ง่ายขึ้นครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ